ผม ตั้งแต่ออกมานะครับผมออกมาเดือนพฤษภาปี62นะครับ
ออกมาจากไหนวะ
ออกมาจากคุก ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนอายุ25เนาะตอนอายุ25ผมก็ได้แชร์ข่าว BBC นะครับใครเคยเห็นข่าวนี้ไหมครับ เขาน่าจะลบไปแล้วหลังจากแชร์ข่าวนี่ผมก็ได้ไปใช้ชีวิตที่ฮ่องกงนะครับ2 ปี 5 เดือนนะครับก็ชีวิตวัยรุ่นผมตั้งแต่ช่วง25 ปี ไป2 ปี นะครับ พอผมออกมานะครับ ออกมาเดือนพฤษภา ปี 2562 สิ่งแรกที่ผมเห็นนะครับออกมาเจอโลกกว้างของสังคมสิ่งแรกที่เห็นคือความโหดร้ายใครจำได้ไหมครับกรณีจานิว จำได้ไหม แต่ว่าณวันนี้เรื่องมันเงียบแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ณวันนี้เรื่องมันเงียบแต่สิ่งที่ผมออกมา1 ปีนั้นผมออกมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเจอคนที่จัดงาน24 มิถุนา 2475 งานรำลึกแล้วคนจัดโดนกระทืบ มันใช่ไหมครับ ประเทศเราไม่ควรเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่มีคนคนหนึ่งที่อยากจัดกิจกรรมรำลึกประชาธิปไตย 2475 รำลึกการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วทำไมเขาต้องถูกทำร้ายด้วยใช่ไม่ใช่ แล้วเรื่องมันเงียบหายมากี่ปีแล้วครับ มันเงียบไปหมดแล้วครับพอเข้าสู่กระบวนการตำรวจใช่ไหมครับ ตำรวจก็บอกว่าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจก็ว่ายังหาไม่ได้ คือเรื่องราวแบบนี้นะครับเวลาคุณบอกว่าปกป้องประชาชนแล้วมันนี่แค่การปกป้องนะครับ เวลาพวกคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจปกป้องเขาปกป้องยังไงครับ หันกล้องเข้าหาประชาชนแล้วก็ถ่ายรูปประชาชนไปใช่ไหมครับ วันนี้มีตำรวจมาคุยกับพวกเรานะครับ ก่อนตอนแรกว่าเราต้องเช็คประชาชนว่าเขาเป็นใครมาจากไหนคำถามของผมคือว่าการที่เราจะมาชุมนุมเนี่ยเราต้องบอกกันเหรอครับว่าเราเป็นใคร แค่เราเป็นคนไม่ว่าอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครแค่คุณเป็นคนก็มีสิทธิเพียงพอแล้วที่มาอยู่ที่นี่ใช่ไม่ใช่ แค่เราเป็นคน คุณไม่ต้องมาสนว่าเราเป็นใครแต่เราเป็นคนเรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ใช่ไม่ใช่ แล้วการที่คุณถ่ายรูปเราเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ใช่ไม่ใช่ การที่คุณไปหาพ่อแม่เราคือการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ใช่ไม่ใช่การที่คุณไปละเมิดที่โรงเรียนเรานี่คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของมนุษย์เราใช่ไม่ใช่ นี่แหละครับที่มันเกิดขึ้น เขาเนี่ยเก่งแต่กับประชาชนใช่ไม่ใช่ แล้วพอพวกเราไม่กลัวเขาไปเก่งกับใครครับเก่งกับพ่อแม่เรา เก่งกับคุณครูของเรา เก่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรา เก่งกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของเรา เก่งกับทุกคนยกเว้นเผด็จการใช่ไม่ใช่ เราบอกว่าทำเพื่อประชาชน คุณก็เก่งกับประชาชนเท่านั้นแหละครับ พวกคุณจะกลัวทำไมครับเด็กคุณจะกลัวทำไมครับคนที่จะออกมาต่อสู้เพื่อปกป้องประชาธิปไตยคุณจะกลัวทำไมครับกับคนที่อยากให้ประเทศนี้ มีส่วนร่วมใช่ไหมครับพวกเราอยากมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไหม เราอยากร่างรัฐธรรมนูญไหม ทำไมครับน้องคนที่พูดก่อนนี้เคยบอกว่ารัฐธรรมนูญประเทศไทยมี20ฉบับแต่ทำไมรัฐธรรมนูญของประชาชนมีแค่ไม่กี่ฉบับใช่ไม่ใช่ ที่ผ่านมารัฐธรรมนูญเป็นของใคร รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเป็นของใคร ใครเป็นคนร่าง ไม่มีครั้งไหนนะครับนอกจาก 40 แล้วไม่มีครั้งไหนที่ประชาชนเป็นคนร่างใช่ไม่ใช่ แล้วใครเป็นคนเซ็นรับรองการรัฐธรรมนูญใครเป็นคนเซ็นรับรองรัฐประหาร ไปตามดูครับว่าใครเซ็นรับรองเรื่องราวพวกนี้ไปตามดูว่าศาลมันทำไมรองรับเรื่องแบบนี้แล้วไปตามดูว่าทำไมระบบบ้านเรามันพังแบบนี้ พอระบบมันพังพอหลักการมันพังมันเกิดอะไรครับมันเกิดกรณีแบบจานิวมันเกิดกรณีแบบไหนบ้างครับหลังจากจานิวมีอะไรครับ มีเรื่องวุ่นวายมากมายเรื่องการซื้ออาวุธใช่ไหมครับ ถ้าคุณมาจากประชาชนคุณจะซื้ออาวุธไหม ประชาชนอดอยากจะตายอยู่แล้วคุณก็ยังเงินซื้ออาวุธใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่อาวุธที่คุณซื้อมาคุณเอามาทำอะไรครับ นอกจากเอามาจอดอยู่กลางจังหวัดนอกจากมาจอดอยู่เซ็นทรัลจอดตามหัวเมืองแล้วบอกว่านี่คือการรัฐประหาร มีแต่เอามาขู่ประชาชนนะครับใช่ไม่ใช่ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาขู่แต่ประชาชนนะครับ ประชาชนพวกเรามีแค่กระดาษใช่ไม่ใช่ เด็กๆเขาก็แค่อยากวิ่งแฮมทาโร่ใช่ไม่ใช่ กลัวอะไรกันนักหนาวะ แทนที่คุณจะกลัวสิ่งที่ความจริงสิ่งที่นักเรียนนักศึกษาพูด แทนที่คุณจะกลัวเรื่องนี้คุณทำไมไม่ไปปรับตัวปรับปรุงตัวเองใช่ไม่ใช่6 ปีมานี้มีเวลาอยู่ในประเทศนี้6 ปีแล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหมครับ6 ปีมานี้ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย นี่คือเวลานี่คือโอกาสของเขา แล้ว6 ปีมานี้เกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นประกาศยุทธศาสตร์ทาส20 ปี รู้จักไหมครับยุทธศาสตร์ทาส20 ปีพวกเราจะเป็นทาสภายใต้รัฐธรรมนูญนี้อีก20 ปี ประเทศไทยไม่ว่ารัฐบาลไหนขึ้นมาจะต้องทำตามยุทธศาสตร์ทาสอีก20 ปี ถ้าเรารออยู่แบบนี้ครับถ้าเรารออยู่แบบนี้ปี 2580 เนี่ยเราถึงได้ปลดแอกออกมา เราจะรอไหมครับ
รอไม่ไหวแล้ว
ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมาไม่กี่ปีแรกเจอโควิดแล้วยุทธศาสตร์ชาติมันปรับเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้
พอเจอโควิดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็ยังยาวไป 20 ปีไม่ว่าเหตุการณ์อะไรมายุทธศาสตร์ชาติก็ข้อไป 20 ปี พวกเรานะครับพวกเรา256 2580เราอายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว มันนานไหมครับ มันนานไหมแล้วเรารอคอยการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ยุทธศาสตร์ชาตินี้มาจากอะไรครับ ยุทธศาสตร์ชาตินี้มาจากคณะรัฐประหารใช่ไหมครับทำการยึดอำนาจ 22 พฤษภาคมปี 57 22 พฤษภาคมปี 57 ใครยังอยู่ประถมบ้างยกมือขึ้น 22 พฤษภาคมปี 57 ใครยังเป็นนักศึกษาบ้างยกมือขึ้น 22 พฤษภาคม 57 ใครติดคุกบ้างยกมือขึ้น ตั้งแต่ 22 พฤษภาคมปี 57 มานะครับเพดานของสิทธิเสรีภาพบ้านเราได้กดลงมานะครับมีกลุ่มคณะหนึ่งขึ้นออกมานะครับที่เรียกว่าคณะคสช.ใครเคย ดูคสช.ที่มากวนการ์ตูนเราบ้างยกมือขึ้น ใครที่ต้องบังคับให้เราดูทั้งที่เราไม่อยากดูเราอยากดูช่อง 7เราอยากดูการ์ตูนเราอยู่หลายๆอย่าง แต่สุดท้ายเขาบังคับให้เราดูครับ และเขามาบอกอีกว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยถูกชักจูงง่าย อะไรอ่ะ เราถูกชักจูงเหรอ6 ปีเนี่ยมึงชักจูงกูไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าชักจูงเหรอ6 ปีที่มึงเป่าอยู่ในทีวีเนี่ย6 ปีที่ครอบคลุมพวกเราเนี่ยยังชักจูงเราไม่ได้ใช่ไหมครับ ประเด็นคือวิธีคิดคุณเนี่ยมันไม่น่าตามใช่ไม่ใช่ วิธีคิดแบบคุณวิธีอำนาจนิยมแบบคุณวิธีคิดแบบรัฐประหารวิธีคิดแบบเผด็จการวิธีคิดแบบพวกพ้องไม่ได้สนใจประชาชน ไม่ค่อยทำงานใช่ไม่ใช่ บางคน ก็ไม่ทำงาน แล้วนะครับ หลังจากรัฐบาลคสช.เข้ามาเขาได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวขึ้นมาในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่2อย่างหนึ่งคือมาตรา 44 ใครรู้จักบ้างครับมาตรา 44 มาตรา 44 เนี่ยมันเหมือนกับยุคการรัฐประหารเมื่อปี 2500 ยุคสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับที่อำนาจสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประยุทธ์แล้วลองคิดดูสิครับว่าคนอย่างประยุทธ์เนี่ยคำสั่งของประยุทธ์คือการออกกฎหมายคิดดูเราจะให้คนอย่างเงี้ยออกกฎหมายเหรอครับ ควบคุมวุฒิภาวะตัวเองให้มันได้ก่อนใช่ไม่ใช่ ว่าเด็กพวกเรากล้าแล้วพวกเรายังมีวุฒิภาวะดีกว่าท่านเลยใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆเราก็ไม่เคยปาโพเดียมอย่างน้อยๆเราก็ไม่เคยเขวี้ยงของใส่คน เราจะไม่พอใจตำรวจแค่ไหนเราจะโกรธใครแค่ไหนเราก็ไม่เคยไปโยนกล้วยใส่เขาใช่ไม่ใช่ แล้วอย่างนี้แหละครับตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างที่ดีถ้าประยุทธ์คือตัวอย่างที่ดีผมขอเป็นตัวอย่างที่เลว ถ้าประยุทธ์คือตัวอย่างที่ดีนักเรียนเลวคือตัวอย่างที่เลว ขอบคุณมากซื้อได้นะครับซื้อได้ต่อไปมันจะเป็นไวรัลของเรานะครับเราจะได้ไม่ต้องเจ็บคอนะครับนี่คือ นวัตกรรมใหม่ของการชุมนุมนะครับถ้าใครอยากจับจองไว้ก่อนนี่เป็นม็อบแรกนะครับที่มาขายนะครับ ขอเสียงไก่นะครับขอเสียงไก่หน่อย หลังจากนะครับหลังจากมีมาตรา 44 แล้วเขานิรโทษกรรมตัวเองในรัฐธรรมนูญฉบับนี้หมายความว่าอะไรพอคุณนิรโทษกรรมตัวเองปุ๊บศาลก็บอกว่าคณะรัฐประหารไม่ผิด เราเคยเรียนนะครับสังคมเบื้องต้นนะครับ ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยโดยมีการถ่วงดุลอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการใช่ไหมครับ ตั้งแต่รัฐประหารมานิติบัญญัติเป็นของใคร นิติบัญญัติเป็นของใครตั้งแต่รัฐประหารมา นิติบัญญัติแล้วบริหารเป็นของใคร และตุลาการเป็นของใคร และมีองค์กรไหนเป็นของประชาชนบ้างครับ นี่แหละครับพื้นที่นี้แหละพื้นที่ของประชาชนเราไม่เคยคาดหวังกับหน่วยงานเราไม่เคยคาดหวังกับระบบเราไม่เคยคาดหวังกับกลไกมันได้ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องพูดถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญเลยเอากฎหมายประมวลกฎหมายอาญาเฉยๆเนี่ยใช่ไหมครับใครได้ติดตามคดีบอสนะครับยกมือขึ้น เป้าหมายมีไว้
เหยียบ104ครับเหยียบ104
มันมีคนบางประเภทนะครับ ผมจะไล่มาตราที่สำคัญสำคัญในช่วงรัฐประหารนะ
ผมปวดฟันเลย
มันมีคนที่ โดน ที่จริงเนี่ยคนที่จะทำการรัฐประหารเนี่ยมันจะผิดมาตราหนึ่งคือมาตรา113ประมวลกฎหมายอาญามาตรา113บอกว่าการกระทำในการล้มล้างการปกครองรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองนะครับที่เข้าข่ายเป็นกบฏซึ่ง113พวกเราหลายๆคนเคยฟ้องต่อศาลศาลก็ไม่รับฟ้องหมายความว่าศาลรับรองว่าการรัฐประหารมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามรัฐธรรมนูญมาตราสุดท้าย ศาลรับรองการรัฐประหารเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าการรัฐประหารของคสช.ที่ผ่านมาทั้งหมด หรือตอนนี้หรืออนาคตถือว่าไม่เป็นความผิดกฎหมายแบบนี้มันใช่กฎหมายไหมครับ กฎหมายที่คุณทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิด ขนาดประชาชนแค่จะมาชุมนุมเนี่ยคุณยังต้องให้เราขอเลยขอใครวะ การชุมนุมเราต้องขอใครครับ เราอยากชุมนุมเราก็ชุมนุมใช่ไม่ใช่ เราไม่พอใจรัฐเราก็ออกมาชุมนุมใช่ไม่ใช่ แล้วสิทธิการชุมนุมเราต้องขอใคร มันต้องขอตัวเองใช่ไหมเฮ้ยวันนี้เราอยากมาชุมนุมว่ะเราจะไปไหม แค่เราไปเนี่ยมันต้องไม่มีใครสามารถมาห้ามเราได้ครับพี่น้อง ทีนี้อย่าลืมนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญ รับรองการรัฐประหารตามมาตราสุดท้ายนะครับของรัฐธรรมนูญ 60 ในการนิรโทษกรรมทำให้การรัฐประหารเนี่ย สมบูรณ์แบบนะครับและการกระทำความผิดใดๆก็ไม่ผิดตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะให้คสช.ให้คณะรัฐประหารผิดเนี่ยเราต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช่ไม่ใช่ ไอ้รัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากประชาชนคนเขียนครับรู้ไหมอายุเท่าไหร่ คนเขียนรู้ไหมอายุเท่าไหร่แล้วคนเขียนฉบับนี้เขาเขียนมากี่รัฐธรรมนูญแล้ว พวกเราเคยเขียนรัฐธรรมนูญไหมครับ พวกเราอยากเขียนรัฐธรรมนูญของเราไหม พวกเราอยากกำหนดโครงสร้างทางการเมืองของเราไหม ถ้าเราไม่กำหนดกติกาทางการเมืองถ้าเราไม่กำหนดรัฐธรรมนูญของเราเอง นิติบัญญัติบริหารตุลาการองค์กรเหล่านี้จะไม่สามารถตรวจสอบถ่วงดุลได้ กฎหมายมันจะไม่มา support ชีวิตของเรากฎหมายมันต้อง support ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราใช่ไหมครับ ประเทศต่างๆเนี่ยก่อนถ้าใครไปเห็นนะครับคือเขามีประชาธิปไตยมาก่อนแล้วใช่ไหมครับเขาต่อสู้กับ สิ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรประวัติศาสตร์วิพากษ์วิธีครับเขาต่อสู้มายาวนานแล้วเขาก็เป็นประชาธิปไตยแล้วก็พอเขามีประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานหมายความว่าเขามีสิทธิทางการเมืองเขามีสิทธิในการแสดงออกเขามีสิทธิที่จะชุมนุม มันทำให้สิทธิต่างๆมันพัฒนาเช่น สิทธิในการสิทธิในทางเพศใช่ไหมครับความหลากหลายทางเพศมันก็ถูกพัฒนาแต่มันเริ่มพัฒนาจากสิทธิทางการเมืองที่มันดีแต่บ้านเราครับ บ้านเราเราอยากพัฒนาสิทธิทางเพศสิทธิทางการศึกษาสิทธิต่างๆมากมายที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เราอยากพัฒนาสิ่งเหล่านี้แต่เรา ก็กลับมาวนลูป พอเวลาบ้านเราจะไปประชาธิปไตยกำลังจะไปแล้วกำลังจะพัฒนาอย่างอื่นแล้ว สุดท้ายก็มีคณะคณะหนึ่งกลับมาทำการรัฐประหารแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่กลายเป็นเราไม่มีตั้งแต่สิทธิทางการเมืองเราไม่มีสิทธิที่จะชุมนุมเราไม่มีสิทธิที่จะพูดใช่ไหมครับทุกอย่างมันวนลูปแบบนี้ แล้วใครล่ะครับทำให้วนลูป ใครครับ ใครเป็นคนรัฐประหารครับ เขารัฐประหารเพื่อใครครับ พวกเรามีได้ประโยชน์กับการรัฐประหารไหมครับ แล้วใครได้ประโยชน์จากการรัฐประหาร อีตูมรัฐประหารเพื่อใคร สิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับหลายเรื่องที่มันเกิดมาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่บ้านเราน่าจะรับรู้ สิ่งที่เผด็จการนะครับเขาทำได้เก่งคือการ เอื้อกับนายทุนหลังจากการรัฐประหารมาเขาออกนโยบาย ออกยุทธศาสตร์อ้อยนะครับออกยุทธศาสตร์อ้อยเพื่อเปลี่ยนให้พื้นที่อีสาน6 ล้านไร่ที่ปลูกข้าวกลายเป็นปลูกอ้อย และหนึ่งในนั้นมีจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับ คืออะไรคือโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลที่มันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นภายใต้อะไรครับ ภายใต้นโยบายรัฐเผด็จการ แล้วนโยบายรัฐเผด็จการเนี่ยเขาเอื้อกับใครครับ มิตรผลนี่แหละหนึ่งในนั้น CP แหละหนึ่งในนั้นใช่ไม่ใช่ ไอ้ใครทั้งหลายที่มันพูดดีด้วยตอนโควิดไอ้พวกนั้นแหละ มันได้ผลประโยชน์กันแล้วกันหมายความว่ากลุ่มทุนก็จะมาคุยกับประยุทธ์ให้ออกนโยบายใช่ไหมครับพอออกนโยบายปุ๊บมันก็เอื้อกับกลุ่มทุน แล้วประชาชนที่นั่งอยู่ที่นี่แล้วเกษตรกรชาวนาคนที่รับผลกระทบแบบนี้เขาไม่เคยสนใจ เขากำหนดยุทธศาสตร์จากกรุงเทพ เขาวางทุกอย่างจากกรุงเทพเขาไม่เคยมาเห็นเลยว่าอีสานเราเป็นยังไงเขาไม่เคยมาเห็นผู้คนเลยว่าคนมันอดอยากทุกข์ยากมันเป็นยังไง เขาไม่เคยไปต่อคิวเข้าโรงพยาบาลใช่ไม่ใช่ เขาไม่เคยรถติดไปโรงเรียนใช่ไม่ใช่ เขาไม่เคยถูกตัดผมไปโรงเรียนใช่ไม่ใช่ ถ้าคุณรับได้กับกฎนี้แต่มันมีคนรับไม่ได้ มันจะเป็นไรครับคุณรับได้ก็เรื่องของคุณสิแต่เสรีภาพมันหมายความว่าเราให้โอกาสคนอื่นถ้าคุณบอกว่าคุณตัดผมได้ คุณก็ตัดไปสิครับแต่สำหรับคนที่เขาอยากมีเสรีภาพในทรงผมอ่ะใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องของเขาใช่ไม่ใช่ หัวของพวกเราใช่ไหม นโยบายอ้อยและน้ำตาลนะครับมาจากรัฐบาลเผด็จการนะครับและโครงการอีกมากมายจะมาโดยเขาโดยมีรัฐมนตรีชั้นเอกของเขา มันคือ ครับรัฐมนตรีคนนี้เขาเป็นคนที่จะมาผลักดันเรื่องโครงการโขงเลยชีมูลนะครับ และอีสานเราเนี่ยก็จะโดนนโยบายเหล่านี้ที่อ้างว่าเพื่อประชาชนที่อ้างว่าเพื่อการเกษตรที่อ้างว่าเพื่อการจัดการน้ำอ้างสารพัดอ้าง แต่สุดท้ายมันทำเพื่อประโยชน์ของนายทุนครับ แต่สุดท้ายรัฐพวกนี้ คำถามคือการสร้างเขื่อนเขาใช้ปูนจากไหนครับ SCG เป็นของ
ประชาชน
เขาสร้างเขื่อนเขาต้องใช้ปูนถูกไหมครับ แล้วการที่ออกนโยบายสร้างเขื่อนมันใครได้ประโยชน์ พวกเราได้ประโยชน์ไหม ชาวบ้านแถวนั้นได้ตกปลาไหมครับพอคุณสร้างเขื่อน สารอาหารพันธุ์ปลาต่างๆมันก็ไม่ไปใช่ไหมครับ พอเรามองแม่น้ำโขงว่าทุกคนก็อยากใช้แม่น้ำโขงทุกคนก็อยากใช้จีนก็ใช้ใครก็ใช้แล้วไทยก็จะไปเอามาใช้คำถามคือณวันนี้น้ำโขงก็ไม่พอใช่ไหมครับแต่การที่คุณจะใช้โครงการจำไว้นะครับมันชื่อโครงการว่าโขงเลยชีมูล โครงการนี้มันจะผันน้ำโขงเข้าน้ำเลยเข้าน้ำชีแล้วก็มามูลเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุตสาหกรรมมันต้องการสองอย่างหนึ่งมันต้องการน้ำ สองมันต้องการไฟ และนโยบายพวกนี้มันเอื้อให้อุตสาหกรรมเพราะอุตสาหกรรมจะย้ายฐานการผลิตมาที่อีสาน นะครับเพราะอีสานเรามีทรัพยากร อีสานเรามีความอุดมสมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่รัฐประหารมาไม่มีใครรับรู้เรื่องนี้มีใครรู้เรื่องแบบนี้ไหมครับ นี่คือสิ่งที่มันหมกเม็ดนี่คือสิ่งที่พอคุณใช้พรกฉุกเฉินในการกดพี่น้องประชาชน กดกลุ่มชาวบ้านไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวเสียงเหล่านี้พวกเราเลยไม่รู้เรื่อง เสียงเหล่านี้มันเลยไม่ถูกได้ยิน แต่วันนี้6 ปีที่ผ่านมาคุณทำอะไรไว้เสียงเหล่านี้มันจะกลับมาใช่ไม่ใช่ พวกเราจะทำให้คนตาสว่างเองใช่ไม่ใช่ เราจะทำให้คนรักคุณตาสว่าง ถ้าคุณเชียร์ด้วยความบริสุทธิ์ใจผมถามแค่นี้ครับถ้าเราเชียร์ประยุทธ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วดูผลงาน6 ปีมาเนี้ยมันน่าเชียร์ไหมครับ คุณมีเวลา6 ปีแต่คุณทำได้แค่นี้ หลังจาก รัฐธรรมนูญออกกติกาการเมืองที่ไม่ชอบและออกนโยบายต่างๆที่ทำให้คนอีสานเปลี่ยนวิถีการผลิต และเกิดอุตสาหกรรมเกิดการแย่งทรัพยากรกันกับทุนโดยที่รัฐเผด็จการเนี่ยอยู่เหนือทุน นะครับนี่คือเป็นปัญหาแล้วก็ใช้อำนาจต่างๆนะครับในการจัดการแล้วตอนที่คุณอ้างช่วงโควิดจำได้ไหมครับโควิดใครจำโควิดได้บ้าง ใครจำบรรยากาศของโควิดได้บ้าง ผมอยากจะบอกให้ทุกคนจดจำเรื่องแบบนี้ไว้นะครับ ตอนที่พวกเราอดทนตอนที่พวกเราสู้กับโควิด ตอนที่พวกเราไม่ไปเล่นกับเพื่อนไม่ไปเรียนอยู่แต่บ้าน เราทำเพื่อทุกคนเราทำเพื่อไม่อยากให้มันเกิดโรคแต่ดูรัฐบาลนี้ทำกับเราสิครับ ทำลายความตั้งใจของเราขนาดไหนครับพี่น้อง ใช่ไหม เราอดทนเรากลับบ้านตรงเวลาเราทำอะไรทุกอย่างแต่สิ่งที่คุณให้กลับมาคุณให้ VIP เหนือกว่าประชาชนใช่ไม่ใช่ คุณแคร์ชนชั้นมากกว่าประชาชน คุณแคร์คนที่เหนือกว่าประชาชนมากกว่าประชาชนเจ้าของประเทศนี้ด้วยซ้ำ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเราหวังพึ่งศาลไม่ได้แล้วใช่ไหมครับคดีบอสเนี่ยกฎหมายอาญามาธรรมดาเลยครับมันมีตำรวจเสียชีวิตเกิดขึ้นถูกไหมครับมันต้องมีการกระทำ ไม่ว่าคุณจะประมาทไม่ว่าคุณจะอะไรก็แล้วแต่แต่มันมีคนตายใช่ไหมครับ ที่พี่ตำรวจนี่คือการหยามศักดิ์ศรีของพวกพี่มากถ้าพวกพี่มาเก่งกับนักศึกษาอย่างเงี้ยพี่ไปเก่งกับกระทิงแดงหน่อยได้ไหม ไอ้คนที่มันชนเพื่อนพี่ชนคนในวิชาชีพพี่อะพี่กอบกู้ความเป็นธรรมแบบนี้ได้ไหม ไม่ใช่ยอมแต่นายยอมแต่นายยอมแต่นาย แล้วผมเชื่อว่าพวกพี่เจ็บใจอยู่เหมือนกันทีนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้พวกเราทุกคนเจ็บใจใช่ไหมครับ ผมไม่แค่แชร์ข่าวผมติดคุก2 ปีนี่ชนคนตายไม่ติดอะไรเลย เอาติดสักครึ่งหนึ่งของผมก็ได้นะครับเอาติดสักฝากหนึ่งของผมก็ได้ คุณรับผิดหน่อยใช่ไหมครับ ประเด็นคือกฎหมายเนี่ยมันเละไปหมดแล้วครับ ใช่เสือดำใครจำเสือดำได้บ้าง เสือดำใน1 ปีมันยังมีอะไรเยอะแยะมากมายและสุดท้ายเราก็ถูกลืมใครจำวันเฉลิมได้บ้าง วันเฉลิมได้ออกไปเพราะมีความคิดแตกต่างจากรัฐ ถ้ารัฐมันเป็นอย่างนี้ทำไมเราจะไม่คิดต่างใช่ไม่ใช่ เราไม่คิดเหมือนรัฐหรอกถ้ารัฐเป็นแบบนี้ใช่ไม่ใช่ คือความคิดของรัฐมันล้าหลังมากมันเก่ามากใช่ไหมครับความคิดของพวกเราเราศรัทธาในระบอบ พวกเราศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยคนรุ่นใหม่เขาศรัทธาในความหลากหลายใช่ไหมครับถ้าใครสังเกตดู ขบวนการเคลื่อนไหวของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนปลดแอกทั่วประเทศเรามีการวิพากษ์วิจารณ์กันใช่ไม่ใช่ อันไหนดีอันไหนไม่ดีเราวิพากษ์วิจารณ์กันใช่ไหมครับ เราพัฒนาการต่อสู้ของเราให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่ไม่เคยเข้ามาบนเวทีนี้ใครที่ไม่เคยจัดงานรอบหน้าก็ต้องเข้ามาจัด นี่คือการสิ่งมันเป็นขบวนการเคลื่อนไหวที่สวยงามมันเป็นกระบวนการเคลื่อนไหวที่ทุกคนไม่เคยทำหรอกครับแต่ถ้าเรามาทำร่วมกันเราวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเฮ้ย ม็อบเนี้ยถ้าจะดีกว่านี้มันต้องทำแบบนี้นะ เรามีความเห็นอย่างนี้นะมาออกแบบร่วมกันครับเพราะนี่คือประเทศของเราใช่ไม่ใช่ เพราะนี่คือพื้นที่การต่อสู้เดียวของเราที่เรามีอยู่ใช่ไม่ใช่ หรือคุณไม่เชื่อไม่เชื่อคุณไปฟ้องครูดิครูคะ ประเทศนี้ประยุทธ์รัฐประหารมันไม่ดีเลยมันขัดกับหลักการครูจะทำให้เราไหมครับ เราไปบอกตำรวจสิครับขนาดคดีที่ตำรวจโดนชนน่ะเขายังไม่ทำอะไรเลยใช่ไม่ใช่ เราลองไปบอกอัยการสิครับอัยการ มาปกป้องประเทศนี้หน่อยในคุณบอกว่าคุณทำหน้าที่แทนอาญาแผ่นดินแผ่นดินนี้กำลังโดนรัฐประหารแผ่นดินนี้กำลังโดนอำนาจนิยมกำลังเอาเปรียบสูบกินแผ่นดินเราอยู่อัยการจะฟ้องคสช.ไหมครับ
ไม่
พอไปถึงศาลศาลจะรับฟ้องไหมครับ
ไม่
มันเหลืออะไรอีกอะครับ การต่อสู้ของพวกเรามันเหลืออะไรอีกครับ มันเหลือแค่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง การต่อสู้ของเรามันอยู่แค่เดินด้วยตีนเนี่ยครับเราเดินออกมาจากบ้านด้วยตีนมาด้วยใจ แล้วเราชู3 นิ้วไปด้วยกัน ใช่ไหม แล้วเราจะบอกว่าประเทศนี้เป็นของ
ราษฎร
ประเทศนี้เป็นของ
ราษฎร
ประเทศนี้เป็นของ
ราษฎร
โอเคกับรัฐประหารนะครับ
ไม่โอ
โอเคกับประวิตรนะครับ
ไม่โอ
โอเคกับรัฐมนตรีแป้งมันไหมครับ
ไม่โอ
โอเคกับโคเคนไหมครับ
ไม่โอ
โอเคกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหมครับ
ไม่โอ
พวกเราต้องลุกขึ้นมา ถ้าเราไม่เชื่อว่าไอ้คนอย่างพวกเรานี่แหละไอ้เด็กๆอย่างเรานี่แหละ ไอ้คนน้อยๆอย่างพวกเราวันนี้นี่แหละไอ้พวกนี้แหละคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มจากแบบนี้ มันเริ่มจากไม่กี่ร้อยเริ่มจากไม่กี่สิบมันถึงเกิดเวทีนี้จากไม่กี่สิบเวทีนี้มันก็เกิดไม่กี่ร้อยในเวทีนี้ เดี๋ยวจากไม่กี่ร้อยในเวทีนี้มันก็เกิดอีกไม่กี่พันในเวทีหน้าใช่ไม่ใช่ อีกไม่กี่พันในเวทีหน้า มันก็จะยาวไปอีกใช่ไม่ใช่ และเมื่อเราพร้อม เราพร้อมในการต่อสู้เราพร้อมกับหัวจิตหัวใจใช่ไหมครับเพราะว่าพวกเราออกมาต่อสู้เราเจออะไรบ้างครับสิ่งที่เราต้องสู้ พ่อแม่กดดันเราใช่ไม่ใช่ เพราะความรักความเป็นห่วงพ่อแม่ถึงกดดันเรา ใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นข้อดีนะครับเราต้องรับความรักมันไว้แต่ชีวิตนี้ เป็นของเรา ใช่ไม่ใช่ และหน้าที่ของพลเมืองณวันนี้เป็นของเรา ใช่ไม่ใช่ มันคือหน้าที่พวกเราที่ต้องออกมา นี่คือหน้าที่ของเราและพวกเราต้องออกมาด้วยความเชื่อว่าไอ้คนอย่างพวกเรานี่แหละไอ้เด็กอย่างพวกเรานี่แหละจะสามารถล้มเผด็จการได้ ไอ้เด็กอย่างพวกเรานี่แหละจะสามารถร่างรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนขึ้นมาเองได้ ไอ้เด็กอย่างพวกเรานี่แหละจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ดีขึ้นได้ และไอ้เด็กอย่างพวกเราจะไม่ให้ทำรัฐประหารเกิดขึ้นอีกให้มันจบ
ที่รุ่นเรา
ให้มันจบ
ที่รุ่นเรา
ให้มันจบ
ที่รุ่นเรา
ขอบคุณครับ